เดชพระคุณ พระราชมหาเจติยาภิบาล ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร พระไตรร่วมกันครับ ความเคารพครับขอทุกท่านได้ประนมมือนะครับน้อมถวาย สักการะแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาส ถวายในวันนี้ ดังนั้นเพื่อความเป็นสิริมงคล ขอให้เรานะครับได้ร่วมกัน
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับจะอยู่ตมอื่นตมไหนนะครับ อ่า แรงๆ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้วันนี้นะครับ พี่น้องที่ประสบนะครับน้ำท่วมเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเข้ามาเลยครับลูก เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับ ได้ประสบทุกหมู่บ้านนะครับขอบคุณครับหันไปทางซ้ายเลยครับแล้วเดินออกไปทางด้านนี้นะครับ ถือดีๆนะครับถือตูดด้วยนะครับเดี๋ยวของจะหลุดนะครับถือดีครับครับตาถูกต้องครับอันนี้ค้างนิดนึงครับค้างนิดนึงนะครับขอค้างนิดเดียวครับค้างนิดเดียวเอาค้างไว้นะครับครับเดี๋ยวเราจบทางก่อนเรียนเชิญครับชุดต่อมาอีกสิบท่านเลยครับอีกสิบท่าน เราค้างไว้ขอภาพหนึ่งภาพครับหนึ่งภาพ ครับผมขอหนึ่งภาพครับ
โอเคครับตรงนี้แหละครับ
โอเคครับขอบคุณ ครับอ่า ถ่ายภาพอ่าโอเคครับ อ่า ครับ ถือเป็นน้ำใจจากพี่ๆโรตารี่นะครับวันนี้สามสโมสรด้วยกัน หลานๆลูกๆจิตอาสาครับวันนี้สโมสรโรตารี่ ลาดหลวงนะครับครับขอถ่ายภาพนิดนึงนะครับขอถ่ายภาพนิดนึงอ่าโอเค ถ่ายภาพนิดนึงครับโอเค อ่า หลานๆจิตอาสานะครับมอบให้ครับคุณป้าจับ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 ไปท้าย
ช้าๆครับช้าๆอ่าส่งกันช้าๆส่งกันช้าๆ ถ่ายแล้วนะเบิร์ต ช้าๆครับไปเรื่อยๆครับ
มารับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะได้รับวันนี้เป็นความโชคดี มีผู้ใจบุญมาร่วม เยียวยามาช่วย ให้ญาติโยมได้มีกำลังใจว่ายังมีผู้คนเป็นห่วงเราเป็นจำนวนมาก มีผู้คนเป็นห่วงเป็นจำนวนมากแม้วันนี้น้ำจะลดแต่ทุกคนก็ มีความห่วงใย